สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันยามเย็นครับพี่น้อง เย็นวันที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ ไปดูนะครับเจอกันนะครับบ่พ้อเจเพิ่นสองมื้อ นะครับว่ามื้อนี้เพิ่นได้เมนูหยัง นะครับ วันนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะลงเลขวิ่งสูตรปู่ 578 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม 1 กับ 2 1 มา 4 1 นะครับ สูตรร้อยมาลัยได้ 0 นะครับ 0 มา 041 นะครับผม ปู่กะย้ำบ่าวเฒ่าว่าอย่าลืมเด้อบ่าวเฒ่านะครับ นี่แหละครับก็ถือว่าปู่ให้ไว้นะพี่น้องเนาะ สูตรร้อยมาลัยนะครับท่านผู้ชม และกะสูตรเลขวิ่ง <laughs> ครับแม่ ไปท่านผู้ชม มื้อนี้ ครัวนอกบ้าน นะครับ ได้เมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับท่านผู้ชม สาละวน สาละวนวุ่นวาย สวัสดีครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ยามสวัสดียามใดเจกับไอ้พี่น้องทั้งถือไอ้อุปกรณ์
สิลาบเป็ดบ่าว เจสิลาบเป็ด เตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วล่ะ
ครับ
สิเฮ็ดสูตรอันนี้แหมบ่าวเฒ่า อันนี้เฮาหั่นหนังแล้วก็จะเอาไปผัดใส่กระเทียม
ครับ
ใส่กระเทียม หอมแดง ผัดใส่นำกัน
วันนี้เมนูลาบเป็ดพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้มกระดูก กระดูกแน่ผสมเนื้อแน่
กระดูกแน่ ใส่ใบอันนี้ละ ใบมะขาม
เอาท่านผู้ชม
เคล็ดลับเพิ่นว่าถ้าอยากให้มันเปื่อยไว ให้ใส่น้ำแข็งด้วย
แม่นแม่น เดี๋ยวเจ๊จะมาใส่ เจ๊ลงก่อน
นะครับ มื้อนี้คือมาไวแท้เจ๊
โอ้ย ว่าง นู่นนี่นั่นก็บ่ได้ไป
เออ ธรรมดา สองมื้อเมื่อกี้เจแล้วมาค่ำท่านผู้ชมนะครับผม
มื้อนี้ไว
เออ มื้อนี้เจแล้วเขามาไวแน่
ค่ะ
นะครับ จังได้พ้อ มื้อนี้ก็เลย
ได้มาเฮ็ดกับข้าว
ได้เป็ดมาลาบ
บ่าวเฒ่าเห็นบ่ตัว
มากินลาบเป็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่า เอ้า ไอ้ปิดบ่นี่ ให้มันเดือดๆกัน
เออ
อันนี้ก็จะไปผัดที่บ่าวเฒ่า
ไปล้วน
ไปล้วนไปผัด
ไปล้วนไปผัดก่อน
ค่ะ
จังมาปรุง
ค่ะ แม่น
อันนี้ยังแน่นี่
อันนี้สิหัวท่าบีรู้จัก
บ่ อันนี้แม่นี่นี่
อันหนังจ้า
หนังไก่
หนังไก่แม่
อันนี้หนัง
อันนี้เนื้อมันบ่นี่เจ๊
อันนี้เนื้อมัน เอาก่อนปิดหม้อ
เอา นะครับท่านผู้ชม มากินนำกันได้อพี่น้องเด้อ
สูตรเคล็ดลับเขาจะว่าคันมีเป็ดบ่หัวท่าบีบ่แซ่บ
หัวท่าบี
เป็นกับแกล้มก็ดีนะ บ่ได้เว้าเล่นดิ
ครับ
เนี่ย
กับก้นมันตัวเขาเจ้ามัก
เอานี่เด้ เจ๊ก็เอาไว้ให้นี่ล่ะ ประธานมีผู้มัก เดี๋ยวเด้อ นี่บ่าวเฒ่า ก้นมันนี่แหม
เอียบไปเจ๊
สิเอียบใส่ตะเกียกับผงชูรสกับพ่อ แล้วก็ย่างฮ้อนๆ เป็นกับแกล้มโอ้ย
เอา
แม่นหยังล่ะแม่หมู โอ้ย หอมแดง
ว่ามันเจลักกินเป็ดแล้ว
ว้าย ว่าบ้า มันแดงๆ นี่ดิ เฮ็ดหัวท่าบีก็แซ่บบ่าวเฒ่า
เออ นะครับ สายกับแกล้มพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นสายกับแกล้มก็
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีกับแกล้มดอก มีแต่โรคแต่เบาหวานความดันมาว่า
สายเบาหวานความดัน
อุ้ย นี่ได้ผักแม่ ลืมเอามาให้เบิ่ง เขาเอิ้นหยังล่ะ
ถั่วพู
คนไทยเอิ้นหยัง
ถั่วพู
เฮาเอิ้นหยัง
กะถั่วพู
โอ้ อันนี้คือกันอยู่เนาะ
แม่น
อุ๊ย ลืมเอาอันรากผักชีใส่นะคะ
ท่านผู้ชม มื้อนี้เมนูลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟซีนะครับ กะถามบ่าวเฒ่ามาอยู่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร ยังทันได้มาเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ๆ เลขวิ่งตัวเดียว ถือว่าแม่นของเพิ่นนะครับ งวดนั้นเพิ่นให้ 6 มากับมา 36 งวดที่แล้วเพิ่นให้ 4 มากับมา 41 กับ 46 นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็รอก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาจะลงให้นะครับ วันนี้จะลงเลขวิ่งนะครับ สูตรปู่ 578 และก็สูตรร้อยมาลัยนะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าคักว่าอย่าลืมเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ สูตรของปู่ที่บอกไว้นี่นะครับ ก็ถือว่าสืบทอดเด้อพี่น้องเนาะ ปู่บ่อยู่ แต่ว่าก็ได้สูตร ก็ได้สูตรที่ปู่บอกไว้นะครับ สูตรร้อยมาลัยไปหาปู่ดูกะ บ่าวเฒ่าก็เฮ็ดเป็นหลายสูตรอยู่ของปู่พี่น้องนะครับ มื้ออื่นจังว่าจะเดินทางไปที่วัดปู่ 578 อยู่พี่น้อง จังไปเบิ่งนำกันนะครับ
โทษเด้อ ใส่มือ
เอาเด้อเจ๊
มันบ่คล่อง เอ้ย ไอ้รสเฮาไปใส่ล่ะแม่หมู
อันนี้ใส่เกลือ
เกลือซื่อ เขาเจ้าบ่ได้มักใส่ โอ้ย แล้วผงชูรสใส่หลายบ่
ใส่เกลือ
โอ้ย อย่าว่าใส่หลายเด้อเจ๊เด้อ
ฮะ
อย่าใส่หลาย
อันนี้ซองน้อยเฮา
ปิ้งซื่อ
โอ้ แต่สิว่าเจ๊ใส่คักเนาะ
เอาละ เอาละ เอาละ
เอ้า โอ้ ตอนนี้ได้บ่าวเฒ่าบ่ใส่หยัง เขาเจ้ากินซ้ำนี่
ใส่แต่ผงชูรสแล้วจะได้เสื่องยาปลูกผมแล้ว
บ่าวเฒ่ากับเจ๊ยังใส่คือกัน
เอานะพี่น้องนะ เดี๋ยวจังรอ เพราะว่าพุ่นนะครับ โดนอยู่
โดน
ต้มเป็ดลาบเป็ดใส่เวลาอยู่พี่น้อง ใส่เวลาโดนนี่พี่น้อง ต้มนี่ต้มจนเปื่อยนะครับ เพราะจะว่าอยากให้เปื่อยใส่หยังก็ลงไปต้มเป็ดอะ
เดี๋ยวเจ๊สิเอาน้ำแข็งมาใส่
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งบ่
ค่ะ ใส่น้ำแข็ง
โอ้
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดในยูทูบ พ่อบอกจะมีแม่หมู
จ้ะ พอแล้ว พอแล้ว เอาไว้นั่นละ เดี๋ยวแม่หมูจะจัดการปิ้งมันเอง
เอานะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงสูตรของปู่ 578 ให้นะครับผม เอาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเลขวิ่งปู่ 578 พี่น้อง สูตรที่ปู่ย้ำบอกบ่าวเฒ่าไว้นะครับ ปู่ว่านะครับ เรียงเบอร์นะครับผม เรียงเบอร์นะครับ รางวัลที่ 5 นะครับผม เพิ่นว่า รางวัลสุดท้ายของรางวัลที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขท้าย 2 ตัวคือ 1 กับ 2 นะครับ เพิ่นว่าให้เอาตัวนี้มาเป็นเลขวิ่งนะครับ 1 มา 41 นะครับ สูตรร้อยมาลัยนะครับ สูตรร้อยมาลัยของปู่ได้ 0 นะครับ 0 มา 041 นะครับ เลขวิ่งปู่ สูตรของปู่ก็ถือว่าแม่นนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับ เรียงเบอร์บ่าวเฒ่าก็ซื้อมาแล้วนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ รางวัลที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ ให้ปู่ว่าให้เบิ่งรางวัลสุดท้ายนะพี่น้อง แล้วก็ให้เบิ่งเลขท้าย 2 ตัวนะครับ หรือ 3 ตัวก็ได้เอามาเป็นเลขเด่นนี่ครับ อันนี้ผลรางวัลที่ 5 นะครับ งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ให้ดูรางวัลสุดท้ายรางวัลที่ 5 พี่น้องนะครับ 883 สูตรปู่เอาแค่ 2 ตัวครับ จะเด่น 8 กับ 3 เอามาเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เดินดีทั้งปีนะครับ เข้ามาหลายงวด พี่น้องลองไปไล่ย้อนเบิ่งนี่พี่น้องเออ ไล่ย้อนดูนะครับผม งวดที่ผ่านมาได้ 1 กับ 2 1 มา 41 นะครับท่านผู้ชม เอา งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ บ่าวเฒ่าเฮ็ดมาให้แล้ว สูตรร้อยมาลัยนะครับ สูตรร้อยมาลัยกับสูตรเลขวิ่งนะครับ สูตรร้อยมาลัยได้ 4 พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 0 0 มาหลักร้อยนะครับ งวดนี้ได้ 4 นะครับ แต่ว่าปู่ว่าถ้าจับ จับเอาในนี่ 459 นะครับผม หรือ 594 นะครับ หรือ 945 นะครับ ถ้าเด่นเด่น 4 พี่น้องนะครับ จับวนในนี้ได้นะครับ สูตรร้อยมาลัยปู่ 578 นะครับ สูตรเลขวิ่งนะครับ งวดนี้ได้ 8 กับ 3 นะครับ ได้ 8 กับ 3 สองตัวมาตัวมาได้บนล่างนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ เอา มื้อวานเลขฝันแม่หมูนะครับ แม่หมูฝัน <laughs> ใส่ พ.ศ. เพิ่นผิด พ.ศ. 2567 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ แม่หมูเพิ่นฝันว่าได้ขับรถนะครับ ไปพ้อพี่ชายที่เสียชีวิตนะครับ เอากุ้งเน่าให้นะครับ กับกุ้งเน่ากับกุ้งบ่เน่าพี่น้องนะครับ เพิ่นเลยตีให้ 591 นะครับท่านผู้ชม อายุพี่ชาย 39 ทะเบียนรถที่เพิ่นขับในความฝัน 1553 แม่หมูเพิ่นเน้น 591 91 กับ 53 เอาแคปหน้าจอได้พี่น้อง อันนี้บ่าวเฒ่ามาลงให้อีกรอบ <laughs> เอฟซีว่าใส่ พ.ศ. นะครับ
ใส่ พ.ศ. 64
เออ ต้องเป็น พ.ศ. 2567 ได้พี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง งวดที่ผ่านมา 4664 นะครับ แม่หมูเพิ่นฝันแม่นนี่พี่น้อง งวดนี้ จังใดก็ไปหาหยิบจับนะครับ สลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลย 591 นะครับ ที่เพิ่นให้ไว้ ที่เพิ่นเน้นนะครับ งวดที่ผ่านมา 46 เต็มๆ เอาเลขวิ่งปู่ แคปหน้าจอ สูตรร้อยมาลัยกับสูตรเลขวิ่งนะครับผม นี่แหละครับ ใบตรวจรางวัลนี่แหละครับ รางวัลที่ 5 ปู่ว่าสูตรปู่ ปู่ย้ำกับบ่าวเฒ่าไว้เลยนะครับ ปู่ว่าบ่าวเฒ่าเอาไปใช้ได้ตลอดนะครับ สูตรนี้นะครับ มาตลอดนะครับผม 8 กับ 3 สองตัวมาตัว เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งเจ๊ลอตเตอรี่ บาดนี้พุทธพักเพิ่นเตรียมไว้แล้ว มากินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่ำมืดมาแล้วโดนอยู่ดอกนะครับ ส่วนจะแล้ว
ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน
พุ้นนะ
เอาไปเจ๊
อันนั้นเพิ่นก็ยังทันได้ผัด
ยังค่ะ ต้องเตรียมกระเทียมก่อนแม่หมู
เตรียมของก่อน
เอาสั่นก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่หมูจะ
ใส่เจ๊หม้อ เอา
หม้อเดือดแล้ว
คุยกันกับเจ๊จะข้าวก่อนพี่น้อง พอให้ได้เวลา ป๊าด ต้มเป็ดพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ฟดดวงดวง
ดวงดวง
คุณนะ ต้มเป็ด
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูจะเฮ็ด
เจ๊มื้อนี้ เจ๊มื้อนี้ก็คือเป็นทรงหน้าแหล่ๆ คือเก่าแท้เจ๊
ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจ๊
ปกติบ่าวเฒ่า แหล่คือเก่า มันบ่นั่นดอก
มืดมาแล้วท่านผู้ชม ว่าบ่าวเฒ่าจะซื้อไฟมาให้กัน ยัง
ใจเย็น
เดี๋ยวไปไอ้
มันคันว่าเฮากับเขาในเฮียน
นี่ก่อน บ่ จะได้ซื้อมาติดไว้ให้อยู่แล้วเจ๊ ผมหังลืม ไปแล้วผมน่ะลืมท่านผู้ชม จะซื้อไฟมาติดนี่แหละ ไฟต่อมานี่ เพื่อเอฟซีท่านผู้ชม จะได้เห็นหน้าเจ๊เพิ่นใสๆ นวลๆ เห็นหน้าแหล่ๆ อะไรบ่ไหวนะเจ๊
ให้แม่นถืกรางวัลที่ 1 เจ๊ย่านได้ไปลอกหน้ากับเสริมดั้งนี่แหละ
ให้ทุนให้ทุนให้เจ๊ ถ้าถูกรางวัล <laughs> เสริมอยู่บ่เจ๊ดั้ง
โอ้ย บ่ บ่ บ่
นะเจ๊
เว้าม่วนกันซื่อๆ ดอก บ่าวเฒ่า เจ๊บ่ไปเด้อเจ๊ เจ๊ เอา เฒ่าแล้ว
มากินลาบเป็ดนำกันพี่น้องพุ้นนะ
อันนี้หนัง
อันพุ้นท่านได้ผัดอยู่
อันนั้นท่านละผัด
อันนี้หนังจะไปซอยบ่เจ๊
ค่ะ ซอยผัด
ลาบเป็ดต้มเป็ดพี่น้อง มื้อนี้จะดึกอยู่ดอก ส่วนจะได้กิน
ค่ะ
ที่แรกก็มีเอาไก่มานำอยู่ว่าจะอ่อมไก่
ต้มนี่ล่ะ แป๊บเดียว
แม่หมูเพิ่นโชคดี เพิ่นก็เลย
บ่
ซื้อเป็ดเพิ่นมาลาบเป็ดว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นว่า
โชคดีหยัง
เออ เอา เพิ่นก็โชคดี 46 เพิ่นนั่นเด้ เพิ่นหมาน แม่น พี่น้อง บ่าวเฒ่า เพิ่นหมาน เพิ่นก็เลยซื้อเป็ดมา
ค่ะ ขอบคุณ
ก็เลยได้ต้ม เอา ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ สูตรปู่ 578 ที่ให้บ่าวเฒ่าไว้นะครับ สูตรปู่ก็เดินดีนะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้สืบทอดจากปู่นะพี่น้อง คิดฮอดปู่กันนี่ละ เอาสูตรปู่มาคิด
ปูมาใส่
เอาสูตรปู่มาใส่นะครับท่านผู้ชม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ